คนไทยเป็นคนรวย คนรวยใช่ไหม คนรวยทำไมซื้อมอไซค์ ซื้อรถ ซื้อบ้าน ซื้อทุกอย่าง ทำไมผ่อนน่ะ ทำไมไม่จ่ายเงินสด แต่ว่ากัมพูชาเป็นคนจน ทำไมเวลาซื้อรถ ซื้อบ้าน ซื้อทุกอย่าง ซื้อทอง ซื้ออะไร ต้องจ่ายเงินสด อันไหนจะดีกว่า ไม่อายปากเลยนะ บอกตรงๆ นะ กัมพูชามันไม่ใช่คนจนนะ รวย เพราะว่าเห็นคนไทยยืมเงินคนกัมพูชาตลอดมา เฮ้ มาดูที่กัมพูชาก่อนนะ ใครจะจน ใครจะรวย มาดูสิ
ป้าเขมรครับ เอาอะไรมาวัดกับคนไทยนะครับ บอกว่าบ้านมึงนี้เจริญกว่าบ้านเขาเหรอครับ แล้วก็คนที่เขมรนะ ซื้อรถแบบด้วยเงินสด แล้วเขมรนะครับ แหกตาดูเมืองไทยซะก่อนนะครับ ทำเหมือนอย่างคนไทยไหม เอารถกระบะนะครับ ออกรถป้ายแดงนะครับ รถราคา 1 ล้านหรือว่า 6-7 แสนนะครับ เอามาบรรทุกของนะครับ ต่างหนักนะครับ ติดคอกแบบนี้นะครับ เขมรมีปัญญาทำเหมือนอย่างคนไทยหรือเปล่านะครับ หรือว่าเฮ้ย คนไทยอ่ะจน คนไทยอ่ะไม่รวยจริงดีกว่า โอ้โห ป้าเขมรครับ มาแหกตาดูเมืองไทยก่อนนะครับ เห็นไหม รถแท็กซี่อยู่ที่เมืองไทย คือรถเก๋งนะครับ ป้าเขมร ไม่ใช่รถพ่วงข้างนะครับ แล้วก็ราคาแบบไม่ได้เหมือนอย่างรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ป้าเขมรเห็นไหมครับ คือคนไทยเขาทำเหนือกว่าสิ่งที่เขมรคิดนะครับ บอกว่าคนไทยจน คนไทยไม่รวยจริงดีกว่า ซื้อรถก็ผ่อน อันนี้เหรอครับ ป้าเขมรแหกตาดูนี่นะครับ บ้านเมืองของเขา สิ่งที่เขาเจริญ ทางรถเขามีแบบนี้นะครับ คือคนไทยเขาไม่อวดนะครับ ประเทศที่เขาเจริญแล้วนะครับ เห็นไหมครับ บนหัวของผมนะครับ คือทางด่วนนะครับ ป้าเขมรแหกตาดูด้วยนะครับ สิ่งที่บ้านเมืองของเขาเจริญแบบนี้นะ แต่ละคนนะครับ สิ่งที่คนไทยเขาขับรถแบบนี้นะ ต่อให้เขาผ่อนก็จริงนะครับ คือเขามีปัญญาจ่ายนะครับ คือแบบเขารวยอะนะ ป้าเขมร แต่คนไทยเขาไม่ได้ออกมาเล่าให้เขมรฟังหรอกนะครับ ว่าคือเขารวยเท่าไหร่นะครับ ก็ดูก่อนนะครับว่าบ้านเรือนของเขานะครับ มีแต่คอนกรีต มีแต่เส้นทางลาดยางอะนะ ป้าเขมรเห็นไหม ขนาดทางรถเขายังมีเป็นเส้นทางด่วนอยู่ในเมืองแบบนี้นะ ป้าเขมรครับ แล้วเขมรจะเอาอะไรมาวัดกับประเทศไทยเหรอครับ เห็นไหมครับ ทางรถนะครับ หรือรถยนต์แบบนี้นะครับ อยู่เต็มท้องถนนนะ ก็คือแบบคนไทยเขาสามารถซื้อผ่อนหรือซื้อจ่ายได้เลยนะครับ แบบราคาไม่เหมือนอย่างจักรยาน หรือว่าราคาไม่เหมือนอย่างรถถีบอยู่ที่บ้านเขมรแน่นอนครับ ป้าเขมรครับ ราคาคันหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต่ำกว่า 4-5 แสน 8 แสน 9 แสน ถึง 1 ล้าน หรือมากกว่านั้นก็มีนะครับ อยู่กลางท้องถนนอยู่ที่เมืองไทยนะครับ เห็นไหมครับ ป้าเขมรนะครับ ไม่ใช่ว่าคนไทยเขาจนนะครับ เห็นไหม บางคนเขายังขับรถไฟฟ้านะครับ คันหนึ่งก็เหยียบเข้าเป็นล้าน 2 ล้านแล้วนะครับ โอ้โห ป้าเขมรครับ แล้วเขมรนะครับ มีปัญญาทำเหมือนอย่างคนไทยไหมนะครับ บอกว่าคนไทยจน คนไทยไม่มีปัญญาซื้อรถมือสด เงินสดนะครับ แล้วเขมรนะครับ มีปัญญาทำเหมือนอย่างคนไทยไหมนะครับ ออกรถป้ายแดงนะครับ หรือว่ารถเก๋งนะครับ มาทำเป็นรถแท็กซี่นะครับ หรือว่ามาต่างบริษัทแบบนี้นะ แล้วเขมรมีปัญญาทำเหมือนคนไทยไหมนะครับ บอกแหกปากให้แต่ว่าคนไทยบอกว่าไม่มีปัญญาซื้อรถนะครับ แล้วแบบรถกระบะปิกอัพสวยๆ งามๆ หรือเป็นรถหรูฝั่งเขมรนะครับ แล้วคนไทยนะครับ เขาเอามาบรรทุกของนะครับ แล้วเขมรนะครับ มีปัญญาแบบว่าเอามาบรรทุกของแบบนี้หรือเปล่านะครับ ผมว่าไม่มีปัญญาแน่นอนนะครับ กลัวว่ารถมันจะแปมันพังนะครับ กลัวว่ารถมันจะไม่สวยไม่งาม กลัวว่ารถมันจะไม่มีความเสน่ห์ใช่ไหมครับ โอ้โห ป้าเขมรครับ เห็นไหมครับ รถหรูๆ อยู่ทางแบบทางรถอยู่ที่เมืองไทยนะครับ โอ้โห รถก็ติดอ่ะนะ แต่คนไทยเขาก็ไม่อวดหรอกครับ เพราะบ้านเมืองเขามันมีอยู่แบบนี้นะ คนไทยนะครับ เขามีแบบมันดูจนน่าเบื่อนะครับ ป้าเขมร โอ้โห เห็นไหมครับ แบบคนไทยเขาซื้อรถยนต์นะครับ หรือรถหรูๆ งามๆ แบบนี้แหละ เหมือนเขาซื้อรถมอเตอร์ไซค์เล่นๆ นะ คนไทยนะครับ แบบเขาคิดแบบนี้นะครับ เพราะว่าบ้านเมืองของเขามันมีนะ มันมีเยอะแยะมากมาย แล้วแบบรถแบบนี้เขาไม่ได้นำเข้านะครับ เพราะว่าคนไทยเขาผลิตขึ้นมาเป็นฝีมือของคนไทยนะครับ โอ้โห ป้าเขมรครับ ผมได้เห็นคลิปนี้นะครับ แบบผมจะอายแทนเขมรแต่ละคนเลยนะครับ โอ้โห ป้าเขมรครับ บนหัวเรานะ ก็คือเป็นเส้นทางด่วนนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นเส้นทางยกระดับอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้โห นี่ก็คือแบบเป็นเส้นทางรถแบบสามชั้นนั่นนะ โอ้โห แบบอลังการจริงๆ นะ ทางรถอยู่ที่เมืองไทยนะครับ เห็นไหมครับ ก่อนจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ คือคนไทยเขาต้องแบบสร้างเป็นสะพานยกสูงไปแบบนี้นะครับ แบบโค้งไปหมดเลยนะครับ ว่าไม่เห็นเป็นสะพานขึ้นมาแบบนี้ตั้งแต่แรกนะครับ โอ้ ผมก็บอกว่า เฮ้ย เส้นทางนี้อยู่บนดินนะครับ แต่ที่จริงไม่ใช่ครับ สูงกว่าหลังคาบ้านของป้าเขมรนี้อีกนะครับ เห็นไหมครับ เส้นทางไม่มีหลุมไม่มีบ่อเลยนะครับ ขับไปนะครับ ไม่มีขี้ฝุ่นเลยจักเม็ดครับ เห็นไหมครับ ป้าเขมร เส้นทางนะครับ มากกว่า 20 เลนนะ ลองมองไปให้ดีๆ นะ เห็นไหมครับ มีแต่รถยนต์นะครับ อยู่ที่เมืองไทยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห มีแต่รถสวยๆ งามๆ นะครับ มีแต่รถหรูๆ นะครับ เหมือนป้าเขมรบอกว่าคนเขมรน่ะนะ ต้องซื้อรถเงินสดเท่านั้น ต้องเป็นคนรวยใช่ไหมครับ ป้าเขมร แต่สิ่งที่คนทางบ้านมึงอะนะ ซื้อได้แต่รถไถอะนะ ซื้อเงินสดอะ คนไทยเขาก็ซื้อได้นะครับ หรือว่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์เงินสดอะนะ คนไทยเขาก็ซื้อได้นะครับ แต่คนไทยเขาไม่ซื้อกันนะครับ เพราะว่าในโลกบนโลกเรานะ มันร้อนอะนะ คนไทยเขาต้องแบบว่าขับรถเก๋ง ขับรถปิกอัพ ขับรถหรูๆ แบบนี้แหละครับ เพราะว่ารถหรูๆ นี่นะครับ มันมีแอร์นะครับ แล้วก็ขับไปนั่งไปแบบนี้มันเย็นนะครับ มันไม่ร้อนเหมือนอย่างรถมอเตอร์ไซค์ รถไถ รถอีแต๋นหรอกนะครับ ป้าเขมรครับ โอ้โห เห็นไหมครับ บ้านเมืองของเขานะ ความสะอาดสะอ้างนะครับ โอ้โห แบบมันอลังการนั่นนะ โอ้ ไปตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ อยู่ที่เมืองไทยนะ ไม่มีแบบว่าเส้นทางจะเป็นเส้นทางดินแดงนะครับ มีแต่เส้นทางลาดยางหรือว่าปูเส้นทางคอนกรีตนะครับ เห็นไหมครับ ขนาดสะพานลอยของเขานะครับ ยังสูงกว่า 5 เมตรอะนะ ความสูง 6 เมตร 5 เมตร ความแบบสูงมากเลยทางรถของเขานะ แบบมันสวยอลังการจริงๆ นะ ป้าเขมร เห็นไหม แหกตาดูก่อนนะ มากกว่า 10 เลนนะป้าเขมร แบบมันกว้างนะ มันใหญ่จริงทางรถบ้านเขานะ ไม่รู้ว่าคนไทยนะ เขามีปัญญาทำแบบนี้ แล้วบ้านเราล่ะ เขมรมีปัญญาทำเหมือนอย่างคนไทยไหมนะครับ โอ้โห อันนี้นะครับ เขาเรียกว่าประเทศที่เขาเจริญ ประเทศที่เขาพัฒนานะครับ เขาไม่เคยมาอวดมาอ้างเหมือนอย่างสิ่งที่เขมรมาอวดคนไทย บอกว่าคนเขมรน่ะนะรวยจริงนะครับ แล้วแบบว่ามาซื้อรถเงินสดมาอวดคนไทยว่าอย่างนั้นเหรอครับ ป้าเขมร เห็นไหมครับ คนไทยนะครับ เขาซื้อรถกระบะนะครับ มาบรรทุกของเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ทำเหมือนแบบว่ารถ 10 ล้อแบบนี้นะ ป้าเขมร เห็นไหมครับ แล้วเขมรน่ะมีปัญญาทำหรือเปล่า แล้วมึงบอกว่าคนไทยนะยังมากู้ยืมเงินกับคนเขมรเหรอครับ เฮ้ย จริงเหรอครับ ป้าเขมร มาแหกตาดูนี่นะ เส้นทางรถของเขาเนี่ยขึ้นสะพานอีกแล้วนะ สะพานอะไรมันเยอะจังอ่ะ ขนาดไม่มีแม่น้ำนะ ผมก็ยังงงเหมือนกันนะครับ ป้าเขมร ทางรถอยู่ที่เมืองไทยมีแต่สะพานนะ ไปบนดินนะ แค่ว่ามีอยู่บ้านเขมรน่ะ อาจจะแบบมีสะพานแบบนี้ต้องข้ามแม่น้ำใช่ไหมครับ ป้าเขมร แต่นี้คือไม่ใช่นะครับ เขาแบบตัดให้มันเป็นปัญหารถติดนะครับ ป้าเขมร คือข้างล่างก็เป็นทางรถสี่แยกนะครับ แต่ข้างบนก็คือลอดไปได้เลยครับ แบบรถมันไม่ติดอะนะครับ โอ้โห ป้าเขมรครับ เจอสะพานลอยอีกแล้วนะ ป้าเขมรเห็นไหมครับ ทางรถแบบมันสวยมันหรูมากเลยนะครับ อันนี้นะครับ แบบว่าเขาสร้างบ้านสร้างเมืองแบบนี้ หรือว่ารถแต่ละคันอยู่ที่เมืองไทยอะนะ เอาไปกองอยู่ที่ประเทศเขมรนะ ผมบอกเลยครับ สร้างแบบว่าเอารถเนี่ยไปเป็นบ้านได้เลยนะ ป้าเขมร เพราะว่ารถอยู่ที่เมืองไทยนะ แบบนับหัวคนอยู่ที่บ้านเขมรได้เลยนะ แค่ 17-18 ล้านคนนะ แต่ว่าอยู่ที่เมืองไทยอ่ะ 70-80 ล้านคนนะ แบบมันมากกว่าที่เขมรอีกนะ เห็นไหม รถเขาก็เยอะกว่าเขมรนะครับ ป้าเขมร โอ้โห จะเอาอะไรครับ เขานับหัวคนใช้ให้เลยว่า คนหนึ่งต้องเอากี่คันนะครับ โอ้โห ป้าเขมรครับ